ส ใครคนนะ
ปั๊ม
ปั๊ม
ปั๊มปั๊ม
ปั๊ม ปั๊มมึงชื่อเรียกยากเนาะปอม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 อ้าวปอมปอมปอมอ่ะพร้อมแล้วผมอยากให้พบกับน้องสาวคนสวยจะบอกน้องสาวก็อายปากตัวเองเขาบอกเป็นหลานสาวคนสวยดีกว่าใครอยากพบน้องเนสขอเสียงแฟนคลับน้องเนสหน่อยครับดังๆหน่อย ขออีกสามสิบสี่เดซิเบลได้ไหม เอาอีกหน่อย ข้างขวา เดี๋ยวเดี๋ยว อีกกลุ่มนี้เข้ามาทำไมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวอีกกลุ่มนี้มาดูใคร อ๋อจะแดนไม่แดนตบท่านอยู่หนูเออทุกนี้กรี๊ดกันหมดอีกกลุ่มนี้นั่งเหมือนดูแซยิดอะ เอาหน่อยอ้าวขอเสียงปรบมือกับน้องเนสเลยครับ โอ้ เอาอย่างนี้สิแหม อ้าวเชิญครับขอเสียงปรบมือกับน้องเนสครับ น้องเนสบอกว่าต้องได้อีกหนึ่งเสียงดังเท่ากับแปดสิบเดซิเบลขอเสียงดังๆหน่อยครับ
แล้วลำบากฉันก็อยากให้เธอไป ไม่อยากรักเพราะเจ็บไม่อยากเก็บเธอเอาไว้ หากรักแล้วต้องทนฝืนใจจบลงแค่ตรงนี้ดีกว่าเสียงหายไปไหนคะขอเสียงคนหน้าตาดีหน่อยนะ ทางนี้ว่าไงคะทางนี้ว่าไงคะ น่ารักมาก ดูมือเลยค่ะ อยู่ๆก็เหงา อยู่ๆก็เศร้า ทั้งทั้งที่เราเจ็บกันทุกวัน ได้พบมันผ่านยิ่งนานยิ่งฝืนเหมือนเป็นคนอื่นถึงจะยืนอยู่ข้างกันถ้าเธอยังแค่ยังไง ขอให้เปลี่ยน ใจฉันไม่มีอะไรจะเสียไปกว่านี้ ไม่อยากรักก็จบไม่อยากคบก็แค่จากหากคบแล้วลำบากฉันก็อยากให้เธอไป ไม่อยากรักเพราะเจ็บไม่อยากเก็บเธอเอาไว้ หากรักแล้วต้องทนฝืนใจจบลงแค่ตรงนี้ ดีกว่า ดีกว่ามากๆไหนคะขอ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 แขนสุดๆนะไม่ต้องอายรักแร้นะคะ จบกันวันนี้ คงมีน้ำตา อย่าทนเสียเวลาให้เหนื่อยหัวใจ บอกไม่ได้ค่ะยิ่งรักยิ่งห่างขอบคุณมากยิ่งทนไม่ไหวปล่อยฉันไปก็ ได้น่ารักมากอย่าฝืนโอ้ยน้ำตาจะไหลถ้าเธออยากแพ้ ขอให้เปลี่ยนใจฉันไม่มีอะไรจะเสียไปกว่านี้ไม่อยากรักก็จบไม่อยากพบก็แค่จากหากพบแล้วลำบากฉันก็อยากให้เธอไป ไม่อยากรักก็จบไม่อยากเก็บเธอไว้ หากรักแล้วคงต้องฝืนใจจบลงแค่ตรงนี้ข้างหลัง ข้างหลังขยับมาข้างหน้าได้นะคะข้างหลังขยับมาข้างหน้าได้ข้างหน้ายังเหลือพื้นที่ว่างตรงนี้บัตรห้าพันยังไม่มีใครซื้อเหรอคะ เดี๋ยวสักพักนะคะ ไม่อยากรักก็จบ ไม่อยากคบก็แค่จาก เธอทำได้ไหม Yeah สุดท้ายเราต้องดัง One two ไม่อยากรัก ไม่ได้เลย เพราะมาก ให้เธอไป ไม่อยากรักก็เจ็บไม่อยากเก็บเธอไว้ อย่าฝืนใจ จบลงแค่ตรงนี้ดีกว่า โหน่ารักมากค่ะ ขอเสียงคนหน้าตาดีอีกสักครั้งหนึ่งเลยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ สวัสดีสมาคมแม่บ้านด้วยนะคะ อันนี้คือสมาคมแม่บ้านหรือเปล่า อ๋อ ไม่ใช่ใช่ไหมคะ ทหารทหารอะไรคะ อ๋อไม่มีนะ วันนี้มาเป็นกำลังใจให้ไบรท์เนสแล้วก็ปั๊มนะคะ โอเคเดี๋ยวบอกพี่เขาอีกทีหนึ่งปั๊มอ่าน้องปั๊มนะคะ วันนี้ก็ดีใจมากที่ได้มาในงานวันนี้นะคะ สวัสดีอ่าคนที่อยู่ในซุ้มด้วยนะคะ ถ้ากินกันอิ่มแล้วขายกันได้กำไรแล้วมาฟังเพลงแถวนี้ได้นะคะ โอเค เขาบอกว่าฟังตอนนั้นได้ยินอยู่ น่ารักมากค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวแนะนำตัวก่อนนะคะเผื่อใครยังไม่รู้จักนะคะ สวัสดีนะคะเนสนะคะ จากบ้าน เอ เอฟ เก้า ค่ะไหนใครดู เอ เอฟ บ้างนอกจากคนถือป้ายคะ <laughs> ยังมีอยู่ เออ โอ้ย เอ เอฟ มันเป็นตำนานนะ ปีที่เท่าไหร่แล้วนะ สิบสองนู่น เออ แต่อยากให้ดูจบแค่ เอ เอฟ เก้า พอแล้วเออนะคะ เมื่อกี้ก็เป็นเพลงของ Nest เองนะคะซิงเกิลล่าสุดค่ะเพิ่งครบหนึ่งล้านวิวนะคะ แต่ว่ายังไม่พอค่ะ สามารถเข้าไปปั่นได้อีกนะคะ นี่กลุ่มนี้นะ search เลย เน็ตใช้ True หรือเปล่า สี่จี แรงมาก search ว่าไม่รักก็จบไม่คบก็จาก เพิ่มยอดวิวให้พี่หนึ่งอัน ขอบคุณมากจริงๆ น้ำตาจะไหลมากเมื่อกี้ที่เขาโบกมือให้เรานะคะ มา เมื่อกี้ อ่าซีดีใช่ไหมคะ เขาได้แบบว่า โอ้โห จัดเต็มมากกับเพลงเร็วนะคะ เนสจะมาแบบ soft ๆค่ะเนสเป็นคน soft ๆมากวันนี้ขนเพลงซึ้งๆช้าๆมาอีกสองเพลงนะคะ เพลงต่อไปนี้เป็นเพลงที่ไม่ค่อยได้ร้องที่ไหน เป็นเพลงที่ชอบมากๆเลย เราจะเก็บใจไว้เราเก็บใจไว้ไหนนะคะ ใช่หรอ แน่ใจใช่ไหมว่าเก็บใจไว้ในลิ้นชักอ่ะถ้าแน่ใจว่าเก็บใจไว้ในลิ้นชักเพลงมาเลยค่ะ ถ้าไม่ใช่นะ โอ้นั่นไงนั่นไง เอาเพลงมาเลยแล้วกันค่ะ ถูกต้องแล้วถ้าร้องได้ช่วยกันร้องด้วยนะคะกับเพลงนี้ เก็บใจไว้ในลิ้นชัก เก็บใจไว้ในลิ้นชักคงไม่เจอแล้วรักแท้ เบื่อกับความปวนแปร มันไม่แค่และไม่หวัง มันเหมือนคนชินชา ไม่มองไม่ฟัง และแล้วก็มีเธอเดินเข้ามา คนนี้ว่าไงคะ เขาว่าคนในลิ้นชัก ที่ปิดตายเพราะรักเรา ให้อภัยใจเบาๆมาแบ่งเบาที่ฉันลา มาสนใจใยดี คนนี้ว่าไง คนที่ไม่มีค่า ให้รู้ว่าตัวเองยังสำคัญ ขอดังๆ เก่งมาจากไหน เพราะแพ้หัวใจอย่างเธอ เมื่อไรที่เธอยังนึกว่าเธออยู่ในฝัน ยังมีอีกหรือรักแท้ที่เคยสอหา มานานวันนี้เป็นไงเป็นกันฉันรักเธอ เมื่อเธอรู้ว่าฉันรัก ก็อย่าทำให้ฉันหลง บอกมาเลยตามตรง นี่เรื่องจริงหรือฉันเพ้อ ตอนนี้ยังพอทำใจ กับสิ่งที่ได้เจอ คือฝันคือละเมอและไม่จริง น่ารักมากๆเลยค่ะ เสียงอย่าหายนะคะ ไม่ไม่ได้เดี๋ยวเสียงมาจากกลุ่มไหนเมื่อกี้ เออเอาทางนี้คะทางนี้ ดีมาก ที่จ่ายตังไว้คุ้มมากๆเลย ทีเดียว กลุ่มนี้ อีกสักรอบ เก่งมาจากไหน เพราะแพ้หัวใจอย่างเธอ เมื่อไรที่เธอ ยังนึกว่าเธออยู่ในฝัน ยังมีอีกหรือ รักแท้ที่เคยสอหา มานานวันนี้เป็นไงเป็นกันฉันรักเธอ ถ้าเธอรู้ว่าฉัน กก็อย่าทำให้ฉันต้อง บอกมาเลยตามตรง นี่เรื่องจริงหรือฉันเพ้อตอนนี้ยังพอทำใจ กับสิ่งที่ได้เจอ คือฝันคือละเมอและไม่จริง ข้างหลัง ตอนนี้ฉันรักเธอ คือเรื่องจริง โอ้ข้างหลังดีดามากเลยค่ะข้างหน้ายังรอคุณอยู่เชิญค่ะ อืมมาเต็มมากเลย ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ อืม เป็นไงคะถูกใจไหมคะเก็บใจไว้ในลิ้นชัก เจอยังคะ ยังไม่เจอเหรอ โอ้ยเจอได้แล้วมั้งป่านนี้แล้วอ่ะ นะเออไม่แซวกันแล้วกัน ถูกใจนะคะเพลงนี้เหมาะใครร้องได้ก็รู้ไว้ไม่เป็นไร ถือซะว่าเมื่อกี้เขาเอามา arrange ใหม่เราร้องฉบับอ่ะของพี่เคลียร์ของพี่แพทวงเคลียร์นะคะ มาต่ออีกสักหนึ่งเพลงแล้วกันพอเรารู้ว่าเราจะได้มาสมาคมแม่บ้านทหารบกเราก็เตรียมเพลงให้กับแม่บ้านทหารบกฟังเลยนะคะ เพลงต่อไปนี้เป็นเพลงที่เชื่อว่าหลายคนชอบเป็นเพลงที่แบบว่าฟังแล้วแบบว่าโอ๊ยกินใจมาก เราเคยเจอพรหมลิขิตแล้วเราก็อยากจะให้ปาฏิหาริย์เกิดกับเราใช่ไหมคะถ้างั้นเดี๋ยวเราไปฟังเพลงนี้เลยแล้วกันค่ะกับเพลงปาฏิหาริย์ค่ะ เป็นฉบับเปียโนนะคะ เป็นอะคูสติกเบาๆนะคะ ใครร้องได้ช่วยในร้องด้วยนะคะเพลงนี้ไม่ค่อยได้ร้องบ่อยนะ ไม่ต้องดูอายุค่ะเท่ากันหมดเลยตอนนี้ ยังไงคะ เดี๋ยวสักหน่อยคว้างอะไรขึ้นมาแล้ววะยุ่งบ่อยจังเลยฝั่งนี้นะ แซวเล่นอยากคุยด้วย จ้า มา เมื่อเราเจอกัน เจอกันแค่ครั้งเดียวก็ผูกพันเหมือนใกล้ชิดมานาน บอกไม่ถูกว่าทำไม หรือเราจะเคยได้เจอกันชาติก่อน เป็นมุกเวลาจีบหนุ่มใช่ไหม ต่างใจตรงกัน มองตาก็เข้าใจ แต่คงเป็นเพียงได้แค่มองตา อยากจะกอดเก็บเธอไว้ แต่พบกันเมื่อสายไม่อยากจะแย่งใคร แม้จะเจอกันมาตั้งนานก็ เธอจะเป็นของใคร อยากให้มันมีปาฏิหาริย์ให้ตัวฉันย้อนเวลากลับไป จะไม่ยอมให้เราคลาดกันฉันคงจะพบรักเธอก่อนใคร มันน่าเสียดาย อีกสักรอบหนึ่ง อยากจะเจอกันมาตั้งนานก่อนที่เธอจะเป็นของใคร อยากให้มันมีปาฏิหาริย์ให้ตัวฉันย้อนเวลากลับไป จะไม่ยอมให้เราคลาดกันฉันคงจะพบรักเธอก่อนใคร มันน่าเสียดาย เพราะว่าอะไรอ่ะ ยัง ปาฏิหาริย์ไม่มีจริง ฉบับนี้เขาเว้นจังหวะ ไม่เป็นไร ข้างหน้าเอาใหม่ เขาจะเว้นจังหวะเนาะ ไม่ต้องอายเริ่มต้นใหม่ โอเค ฝั่งนี้เจอปาฏิหาริย์นะคะ ไม่ไม่พกอาวุธเนาะ โอเค ปลอดภัย ชอบชอบแซวฝั่งนี้ไงคะ ไฟเติมถ่านนิดนึงเนาะ โอเค ให้เกียรตินิดนึงฝั่งนี้สว่างมาก รีบหลีเชียว แซวเล่น ร้องดังๆอีกสักครั้งหนึ่ง ต่างใจตรงกัน มองตาก็เข้าใจ แต่คงเป็นเพียง ได้แค่มองตา อยากจะกอดเก็บเธอไว้ แต่พบกันเมื่อสายไม่อยากจะแย่งใคร จากนี้ อยากจะเจอกันมาตั้งนานก่อนที่เธอจะเป็นของใคร อยากให้มันมีปาฏิหาริย์ให้ตัวฉันย้อนเวลากลับไป จะไม่ยอมให้เราคลาดกันฉันคงจะพบรักเธอก่อนใคร แต่น่าเสียดาย อยากจะเจอกันมาตั้งนานก่อนที่เธอจะเป็นของใคร อยากให้มันมีปาฏิหาริย์ให้ตัวฉันย้อนเวลากลับไป จะไม่ยอมให้เราคลาดกันฉันคงจะพบรักเธอก่อนใคร มันน่าเสียดาย น้ำตาจะไหลอะร้องถูกแล้วค่ะ ปรบมือดังๆให้กับตัวเองค่ะ แหม่ เราเลือกมาถูกวัยจริงๆเพลงนี้ ร้องดังมากจริงๆนะคะ นี่เป็นสมาคมหรือเปล่าคะ อ๋อไม่ใช่นะ อ่าโอเคค่ะ ก็ครบแล้วนะคะสามเพลง ถูกอกถูกใจไหมคะ ชอบไหมคะ วันนี้คัดมาโดยเฉพาะจริงๆว่าทุกคนต้องร้องได้ก็ร้องได้จริงๆขอบคุณมากๆที่ช่วยกันร้องนะคะฝั่งแซงนี่ต้องขอบคุณอีกทีนะคะที่มานั่งนิ่งๆแต่ว่าเราไปแซะทีไรก็ให้การตอบรับเราดีมากน่ารักมากข้างหลังก็น่ารักมากๆค่ะพี่ทหารสวัสดีนะคะไม่พกอะไรมานะคะโอเคหนูพูดถูกหูเนาะโอเคค่ะยังไม่หมดค่ะความสนุกของเรานะคะเรายังมีอีกหนึ่งสาวแล้วก็อีกหนึ่งหนุ่มหล่อนะคะแต่ว่าหนึ่งหนุ่มหล่อเราจะยังไม่ให้ขึ้นเร็วอ่าเราจะให้ปิดงานนะคะไม่งั้นเดี๋ยวจะไปก่อนนะคะ อ่าเรารู้งานค่ะเดี๋ยวจะให้เจอกับน้องสาวคนสวยคนนี้นะคะขอเสียงดังให้กับน้องปั๊มหน่อยค่ะ
ขอบคุณพี่เนสมากๆนะคะสำหรับการเช็ดไมค์น่ารักมากเลยค่ะ ก็ขอสวัสดีนะคะ ต้องบอกว่าพี่ที่บ้านไบเนสนะคะ ก็น่ารักมากเลยค่ะ วันนี้นะคะหนูเหมือนมาเป็น guest นะคะมินิคอนไบเนสเลยค่ะ แต่แค่เปลี่ยนสถานที่นิดหน่อยนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ก็อยากจะให้พี่ๆนะคะเออหนูชื่อปั๊มนะคะปั๊ม เอฟ เจ็ด ค่ะ ก็วันนี้เอาเพลงเพราะๆนะคะ มาฝากพี่ๆถึงสามเพลงด้วยกันค่ะ ก็มาฟังเพลงแรกดีกว่า อยากให้พี่ๆช่วยร้องตามแบบเมื่อกี้ได้ไหมคะ ขอบคุณค่ะ โอ้ร้องนำก็ได้เหรอคะงั้นมาร้องข้างๆไหมคะ ดนตรีเลยค่ะ อันนี้คือสมวัยมากเลยค่ะ ที่นี่มีใครร้องเพลงนี้ไม่ได้ไหมคะ จะได้สบาย สุขกันเถอะเราเศร้าไปทำไม อย่ามัวอะไรคิดรักใจไปเปล่า เกิดมาเป็นคน อดทนเถอะเรา อย่ามัวโศกเศร้าทุกคนเราทนมัน โลกคือละคร อย่าอาวรณ์เลย สุขทุกข์ยังเคยรักและเป็นเช่นกัน ปล่อยไปตามบุญ และกรรมบันดาล อย่ามัวโศกสันยิ้มสู้วันเป็น